ป๊าป๊าบุรีเรียก
เนี่ยสายฟ้าได้อะไรครับ
ท่านหนึ่งแสนแสน
เครื่องมือช่างเหรอครับโอ้
แต่อันนี้กดได้ปูดแต่อันนี้หนีบหน้าแต่อันนี้หนีบได้นี่แต่อันนี้หนีบได้
โอเค
แต่อันนี้หมุนได้อ่ะ หมุนเอง นะ ป๊าป๊าดู
ป๊าป๊าดูดิมีกบด้วย
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ดู ป๊าป๊า
ป๊าป๊าอันนี้อะไร ดูสิ
อืมของคาวบอย
ใช่ อ้ามา
โอ้โหที่บ้านเรามีแล้ว
โบราณ
อืมของเล่นเยอะเลยนะครับ
เนี่ยกิวเนี่ยฟ้าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอันนี้บาทอ่ะ
ร้อยอะไรอ่ะ ร้อยเท่าไหร่
หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท ของไฟฟ้าเท่าไหร่นะป๊า
อ๋อมีน้องด้วยสายฟ้าเอาน้องไปเลี้ยงไหม
อ้าว
เอาน้องไปเลี้ยงไหม
เดี๋ยวนั้น
น้องดื้อ
น้องดื้อ นะ
นี่มีปืนยาวด้วย
เดินยาวด้วย
โอ้นี่
โอ้
ปืนเยอะเลย
เยอะเลยว้าว
อันนี้ของเล่นเด็กหลายๆคนที่อยาก
วิ่ นี่ไง
แต่สายฟ้าเอาเครื่องมือช่างนะครับสายฟ้าอยากเป็นช่างใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเป็นช่างอะไร
ไม่ฟ้าดูดิแล้วแถมยังมีสว่านที่กดได้ด้วยนะ
สายฟ้าเป็นช่างอะไร
และเป็นช่างสี
ช่างซ่อมอะไร
ช่าง ช่างสีแดง
นี่อันนี้ของจริงนะนี่
อันนี้ของจริงเหมือนกันเลยแต่เล็กกว่า
แดง
ใหญ่เกิน อ๋ออันนี้เอาไว้เผื่อกินเลยอันนี้ให้ม้าไปใส่ใส่แล้วเวลาอันนี้
ฟ้า
วันนี้มีของ
เรือฟ้ามันใหญ่มากเลยอ่ะ
อ่า
มันใหญ่มาก
ไหนมีอะไรมั่งดูชี้บอกเพื่อนๆสิ
รีบกดน็อตน็อตทั้งตัว
แล้วก็มีน็อตอันนี้ให้ให้เอาน็อตอันนี้ใส่ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
แล้วก็มีสว่านรีวิวเพื่อนๆหน่อย
มีวาด มีวาด
ม้าบอกว่าเขาอยากซื้อกระบอกใหญ่ขนาด
เฮ้ย บ้านนี่คือน็อตหนักหมุนอ่ะมันหมุนเลย
อืม
เนี่ยอันเนี้ยป้าเนี่ยอันเนี้ย ยักษ์อะ กระบอกน้ำยักษ์อะป้า
จะหิ้วหนักไหมอ่ะ
ใหญ่เกินผู้หญิง
มาปุยปุยปุย
ใหญ่มากรวมกันก็เป็นห้า ลอยแล้ว
ฟ้า นั่นฉันยืนตรงนี้อ่ะ ฉันยืนอ่ะ ฉันยืน
โอ้ยไข่ไดโนเสาร์มี
ทำไมอ่ะว้าวนี่ใครได้รู้เหรอ
บีมเคยรีวิวอ่ะแต่ฟ้าเคยดู
เฮ้ยรถ ป๊าป๊ารถท่าน
เอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงทำดีๆ
ป๊าป๊ารถท่าน ป๊าป๊านี่รถท่าน
หืม
รถท่าน
รถช่างอ๋อรถก่อช่างเหรอ
รถท่าน
อ๋อทำดีๆทำดีๆ
สายฟ้ามีใหญ่เยอะแล้วอ่ะ
ทำดีๆ ทำดีๆเดี๋ยวร่วงเอาเอา
ฟ้าฟ้า
เอาภูริจับน้องหน่อยสิ
โอ้ เดี๋ยวของพังเดี๋ยวของพังอย่าเหยียบ
อู้ เต็มเลยไหมโอ้ อืม
สายฟ้ามีแล้วเดี๋ยวเอาไปเล่นคู่กันนะ
วิ่ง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 
อ๋อมีเพนกวินด้วย
มีหมากฮุกด้วยหมากฮอตไม่ใช่
วิ่งป๊าป๊า
อะไรอ่ะ
ที่ดำน้ำ
ไม่ได้
ให้คนแบบอันนี้ไงปลาใส่
ตอนแรกสายฟ้าจะมาเอาอะไรนะ
อันนี้ไง
จะมาเอาแผ่นนี้ใช่ไหม
แต่ไป นั่นไปเจอ
เปลี่ยนใจแล้วเจออะไรเครื่องมือช่างนั่นเอง
เจอ
มีของเล่นเด็กเยอะแยะเลย
น้าวันนี้เห็นน้องมานะคะ มีเครื่องบินบังคับแบบยิงด้วย
มีรถไฟด้วย รถไฟ
โอ
รถ้ไฟ
ราคาไม่ถึงร้อยเลยนะ
เฮ้ยพอเครื่องบินภูริผู้สังเกต เครื่องบิน เอฟ สิบหก
อุ้ยรถบิน
เครื่องบินเครื่องบิน แต่เอาคนละ
ป๊าป๊าแล้วมีโรงอาหารด้วยไหม โรงอาหารป๊าป๊า
อืม
อาหาร
อ้าวหมามาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ป๊าป๊านี่ป๊าป๊านี่
ป๊าป๊ามามาหายไปไหนอ่ะ
ป๊าป๊านี่
มามา
โอ้ เหมือนเรื่องนี้เลยเหมือนเรื่องดัตตี้เลยเนี่ย เครื่องบินนักดับเพลิง
เครื่องบินนักดับเพลิงอันนี้เวลาช่วยคนนะ ฟ้าเคยฟ้าไม่เคยดูหรอกเรื่องหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องรัตตี
นี่รถบัสนี่คือรถตำรวจนี่คือรถบัสนี่คือ
นี่เราซื้อไปให้พี่จุกมั่งดีกว่านี่
วิ่งรถถัง
อันอันละสิบสามบาทเองอันเนี้ย
เฮ้ย ป๊าป๊า
อ่า
ป๊าป๊าดูสิ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ป๊าป๊า
อืม
แบบ นี่เนเตอร์อันเล็กด้วยอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ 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 อะไรอ่ะป๊าป๊า มันฟ้าไม่
แต่ว่ามาดูมาดูปัญหากับเราดู เอาอันนี้ด้วย
ฟ้าดูดิ ดูดิ
ครับ
ไม่กด อะไรได้
อืมของเล่นเยอะแยะเลย
ได้เอง
เอาให้เอาอันเดียวครับ
อันเดียวพอแล้วค่ะให้เลือกระหว่างเครื่องบินกับอันนั้นหนูจะเอาอันไหน
วันหลังค่อยมาซื้อ
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใจได้นะ
นี่รถวัวนี่รถบ้านมี นี่เครื่องบิน
อ้าวน้องน้องฟ้าก็ซื้ออันนั้นไปให้ด้วยอันละสิบสามบาท เพราะอันละสิบสามบาทเอาไปเล่น
นี่ไม่ได้ซื้อให้พวกเธอนะ
อันนี้ไม่ได้ซื้อให้พวกเธอนะซื้อให้พี่จุกพี่จันที่มา
อ๋อซื้อให้พี่จุก ก็ดีนะแล้วซื้อให้พี่จุกมีรถเบนซ์ด้วย
อันนี้ของไฟฟ้า
อันนี้ที่บ้านเล็กเหรอบ้านใหญ่อะ
ฟ้าบ้านด้าน
ฟ้าได้เครื่องมือแล้วไงลูก
เออนี่ไงบ้านใหญ่เอาอันนี้เนี่ยบ้านใหญ่เนี่ยเอาคันใหญ่
ฟ้าบ้านใหญ่เอาอันไหน
ฮะ
แล้วสายฟ้าก็เอาไปเล่นอีกอ่ะ
อืมไม่มีวางอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่
สายฟ้าคราวนี้ถ้าเอาไปเล่นอีกสายฟ้าต้องเอาเครื่องบินคืนพี่จุก
นี่อันนี้เหมือนกันก็พอ
ฮะ มีครบยา
เอาอันนี้เก็บเอาอันนี้เก็บ
อืม
พี่จันที่มาได้ยัง
ไปเก็บเอา ว่านั้นฟังนะมันปิด
ทางนั้นแหละ ไปครับเสีย
อ่าจ่ายตังค์นะคะเดี๋ยวกลับไปรีวิวที่บ้านนะ
ใช่ค่ะไปรี
สายฟ้า
รีวิวรีวิวใหม่อ่ะ
อ้าว
อ๋อดูดิมีจระเข้ด้วย นี่นะนี่ของของเฮีย
อ่ากลับบ้านกันแล้วครับ
ใช่ก็
จ่ายเงินเรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะไปทะเลกันก่อน บ๊ายบายครับเดี๋ยวไปถ่ายกันที่บ้านนะครับ
เราเป็น
นี่นะเราก็กลับมาบ้านแล้วอู้เนี่ย
นี่
เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะ
ของสายฟ้าแกะเรียบร้อยชุดเครื่องมือช่าง
แกะตั้งแต่
ว้าวหมุนได้ด้วย
ใช่หมุนได้อันนี้นะเป็น
นี่เหมือนของจริงเลย
อันนี้เป็นของของเฮียนะครับ
นี่ของเฮียเป็นอะไร
คาร์บอยครับ
ปืนคาวบอยนะครับ
อันนี้สามารถแกะออกมาได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่าสายฟ้าซ่อมรถดี ฟ้าซ่อมรถดีอ่าขวัญน็อตรถหน่อยเร็ว
รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปหยิบกรรไกรก่อน
อ๋อ
ฮะ ชิบอะไร
ไหนกดให้เพื่อนๆดูดิมันหมุนยังไง โอ้โหหมุนได้ด้วยนะ
นี่
ไหนมีอะไรบ้างของสายฟ้า
ไปเอากรรไกรมาแล้ว
มีอะไรอีก
ฟ้าไขน็อตให้เพื่อนดูสิ
เออก็ ดูแล้วก็อันนี้นะ
มันก็ อืม
เข็มขัด
นี่
นี่นะครับอันนี้คือเข็มขัดของคาร์บอยเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวขอไปหยิบหมวกมาด้วยซื้อหมวกมาด้วย
อ่าไหนดูเฮียดิ อ่าไหน อ่าสายฟ้าไขรถสิจอรถสิ
ต่อต่อไปได้
จอเข้าได้เปล่า
ต่อได้
นี่คาวบอย
โอ้โหเท่มากเลยเฮีย
นี่อันนี้เป็นตาตำรวจคาวบอย เดี๋ยวเราจะแกะตาก่อนนะครับ แกะ แกะอย่างแป๊บนึง
ยังไง แต่
อ่ะ
โอเค แกะออกมาหมดแล้วนะ ปืน เดี๋ยวเราจะแกะออกมาแล้ว ลองแกะออกมาเลย
โอ้โหมีเสียงด้วย
เดี๋ยวเราจะโค้งอันนี้ด้วยนะ
สายฟ้าลองขันน็อตให้เพื่อนดูสิ
สายฟ้าเนี่ยขันน็อตเนี่ยขันน็อตให้เพื่อนดูหน่อย
ขันน็อตให้เพื่อนดูสิ
ไม่ใช่ นี่ไงน็อต
โอ้
เอา ฝาปิด
อ่ะทำตรงๆทำตรงๆตั้งตั้งสว่านตรงๆตั้งสว่านตรงๆ
แล้วมันมัดเชือกยังไงอะ นี่เหรอ มัดอย่างนี้หรือไม่ใช่
ไหนขายได้ไหมครับ อ่าเข้าแล้ว
อะไร
มันอันนี้ ซับซ้อนอะ
แต่อันนี้เป็นที่กดนี่
อืม
อือหือได้ละอันหนึ่งอุ้ยเอา หลุดแล้ว
แล้ว
มันต้องมัดหรือว่ายังไงอะ
โอ้ที่สว่านสายฟ้าเท่มากเลยอ่ะจอบ้านจอบ้านเอา <laughs> เข้าไหมเข้าไหม โอเค
ไม่ ไม่เข้า
นะ
สายฟ้าต้องไปสองบาท อันนี้ก็หลวมนะไม่ได้ไปซื้อที่อันนี้นะ ก็ไม่ได้แถมมา อันนี้เราไปซื้อมาหลายวันแล้ว ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว โอเค
อ่าไหนชักปืนให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งดิ ไหนอำเภอ ถ้าชักปืนเป็นไง โอ้โห
มีอีกอันหนึ่ง
สายฟ้า
เหมือนโจรเลยอ่ะ
โอเคนี่จบการรีวิวนะครับวันนี้สำหรับของเล่นวันนี้นะครับ
ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องภูรีสายฟ้าด้วยนะครับ